ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้จากปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้น ว่าเป็น <coughs> สรณะว่าเป็นที่พึ่ง ขอนอบน้อมแด่พระธรรม อันเป็นคำสั่งสอนที่เป็นเหมือนกับแสงแห่งปัญญา ปลุกชีวิต <coughs> ให้เหล่าบรรดามนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดจน <coughs> ผู้ที่มีจิตใจที่ไม่มีทางออก จนใจไม่มีทางออก จนตรอกไม่มีทางไป แต่หากว่าเราได้น้อมนำพระธรรมคำสั่งสอน จะเป็นหนทางออกแห่งการดำเนินชีวิต แก้ไขในการใช้ชีวิต <coughs> ที่เรายังขาดที่พึ่งหรือยังขาดหนทางออกที่แท้จริง ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์พระอริยะเจ้าทั้งหลาย พระอรหันตเจ้าด้วยเศียรเกล้า ผู้ที่ตรัสรู้ตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบถวายความเคารพ <coughs> พระเดชพระคุณพระราชวิเทศปัญญาคุณ หรือว่าอาจารย์เจ้าคุณเหลา หัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอังกฤษ หรือว่าสาย UK ไอร์แลนด์ แล้วก็พระธรรมทูตโลก ครูบาอาจารย์ทุกรูป พระธรรมทูตทุกรูปที่ได้ทำหน้าที่พระไทยในต่างแดน แล้วก็ขอน้อมกราบถวายอาจารย์พระครูศรีรัตนธรรมวิเทศ เจ้าวาดวัดศรีรัตนาราม พระเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป <coughs> เจริญพร ศรัทธาพี่น้องสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ <coughs> ขอได้พบปะสาธยายหรือว่าสัพเพเหระอีกเช่นเดิมในช่วงของเช้าวันอาทิตย์ตอนสายๆเวลา 9 นาฬิกา รายการเสียงธรรมจาก UK <coughs> โดยวัดศรีรัตนาราม แล้วก็คณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่ได้สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาได้พบปะพี่น้องญาติโยม แล้วก็ได้มีโอกาสได้พูดคุย แล้วก็อนุโมทนา ทุกท่านทุกคนที่ได้ร่วมบุญกุศลด้วยกัน แล้วก็มีข่าวกิจกรรมต่างๆของทางวัดที่จะได้บอกกำหนดนัดหมายให้กับพี่น้องศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านได้ทราบแล้วก็บอกกล่าวต่อๆกันไป โดยวันนี้ก็จะได้นำหัวข้อธรรมในเรื่องของ <coughs> ความประมาทขาดสติ ซึ่งในชีวิตคนเรานั้นก็ย่อมมีผิดพลาดพลั้งไปบ้าง ดังที่ปราชญ์บัณฑิตท่านกล่าวว่า เมื่อผิดพลาดพลั้งไปให้ได้คิดสำนึกจิตเริ่มต้นกับตนใหม่ เพราะว่าทุกคนพร้อมยอมที่ให้อภัย ไม่มีใครสายสำหรับการกลับตัว <coughs> อีกบทสโลกหนึ่งที่ได้เคยจดจำครูบาอาจารย์ท่านก็เกิดความประทับใจว่า วันคืนหมุนเวียนกลับเปลี่ยนไปในทุกวันทุกวัน เราก็ไม่ควรประมาทในชีวิต ประมาทในเรียกว่าการอยู่การกินหรือว่าในสิ่งต่างๆที่เราจะต้องมีการเตรียมตัว เรียกว่าวันเปลี่ยนคน คนเปลี่ยนวัย คิดให้ซึ้ง วันวันหนึ่งเราได้อะไรใหม่มาเสริม เกิดเป็นคนควรสร้างค่ามาต่อเติม ลดหรือเพิ่ม ดีหรือชั่ว ถามตัวเอง <coughs> ทีนี้ <coughs> ให้เราหมั่นพิจารณาต้องขออภัยนะโยมก็อากาศเย็น บางทีก็ทำให้เสียงแหบเสียงแห้งไปก็อาจจะมีเสียงกระแอมกระไอบ้างนะก็ต้องให้อยู่ที่สภาพอากาศ แล้วก็ช่วงที่นี้อากาศก็ลดลงทำให้บางทีไปหยิบไปจับไปทำงานเล็กๆน้อยๆข้างนอกก็อากาศจะเย็นในช่วงนี้ก็ยังอยู่ในกลิ่นไอแห่งการเฉลิมฉลอง เรียกว่าเป็นวันคริสต์มาสนะก็ก่อนอื่นต้องขออนุโมทนาบุญทุกคนศรัทธาพี่น้องชาวไทยในต่างแดนทุกท่าน ตั้งแต่อดีตเลยเนาะแล้วก็จนมาถึงปัจจุบันวันนี้ ถึงแม้ว่าญาติโยมบางส่วนที่เป็นเจ้าภาพหรือว่าโยมอุปถัมภ์ประจำวันที่ได้กลับประเทศไทยก็ยังได้ฝากฝังได้บอกกล่าวให้ตัวแทนที่ยังอยู่ยังไม่ได้ไปไหน หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้ไปฮอลิเดย์กับครอบครัวหรือไม่ก็อาจจะไม่ได้ไป เดินทางเข้าสู่ ประเทศมาตุภูมิก็คือ ดินแดนถิ่นไทย เนื่องจากว่าก็ได้รับทราบ ได้พูดคุยกับญาติโยมหลายท่านก็ไม่ได้กลับประเทศไทยเลยเป็นเวลาหลายปีเหมือนกัน บางคนก็ 4-5 ปี บางคนถึงขนาดว่า เป็น10 ปีก็มีก็ถามว่าโยมเป็นยังไงบ้าง ก็โยมก็อยากกลับไทยอยู่ แต่ว่า สิ่งหนึ่งก็ อยากจะมีการงานอาชีพให้มั่นคง กิจการงานต่างๆก็อยากให้มัน ดูแล้วมัน เรียกว่า พอจะ ทำให้ครอบครัวที่อยู่ที่ไทย หรือว่าพ่อแม่ที่อยู่ที่ไทยให้สบายใจ แล้วก็ไม่ อยู่ร้อนนอนทุกข์ ไม่อยู่ยากลำบาก เพราะฉะนั้นไม่ต้อง อัตคัดขัดสน ในเรื่อง การดำรงชีวิตในเรื่องครอบครัว ก็คือ อยากจะมีในสิ่งที่เขามี นะอยากจะ ทำอะไรให้ครอบครัวได้ดีที่สุด เหมือนกับว่ามี เจตนา มีความหวังว่าชีวิตเมื่อก้าวมาสู่หนทางนี้ถึงจะยากลำบากอย่างไร ก็จะทำให้ ครอบครัวที่อยู่ข้างหลัง หรือว่าที่อยู่ที่บ้าน ถิ่นฐานบ้านเกิดเราที่ประเทศไทยเราให้ ได้สุขสบายที่สุดอย่างนั้นเอง อันนั้นก็จึงได้ทำหน้าที่ก็ถือโอกาส เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์นะในช่วง ที่เป็นเทศกาลหรือว่าวันคริสต์มาสที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ถือเอาวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 หรือว่า 2021 ก็กำลังจะผ่านไปอยู่ วันนี้ก็ ก้าวย่างเข้าสู่วันที่ 26 แล้ว ในนามของวัดศรีรัตนาราม ในนามของ พระเดชพระคุณพระศรีรัตนธรรมวิเทศ แล้วก็คณะสงฆ์ ทุกรูป ที่ ท่านได้มาทำหน้าที่ ก็ขอ อำนวยพร ให้ศรัทธาพี่น้องสาธุชนเนื่องในเทศกาลวัน เรียกว่าเป็น ประเพณีนิยมของ ชาวอังกฤษ แล้วก็ หลายๆประเทศที่ได้ยึดถือวันนี้เป็นเหมือนกับวันสำคัญของ ประเทศชาติบ้านเกิดของเขา ก็ถือว่า สิ่งที่ดีงามสิ่งที่ยึดถือเป็นประเพณีให้เราได้ มีความสุขให้เราได้มีกิจกรรมกับครอบครัว แล้วก็ บุญกุศลที่ ครูบาอาจารย์ที่คณะสงฆ์ วัดศรี บวกกับทางญาติโยมนะที่ได้ ตักบาตรทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันสร้างบุญสร้างกุศลตั้งแต่ อดีตกาลนาเนหรือว่าตั้งแต่หนหลัง จนมาถึงปัจจุบันวันนี้ กับคุณความดีของ ญาติโยมเองที่ได้ทำหน้าที่ของลูกที่ดี ของพ่อแม่ หรือว่า พ่อแม่ที่ได้ยืนหยัดเป็นเสาหลักให้กับครอบครัว แล้วก็การทำหน้าที่ดูแล สั่งสอน ลูกหลาน หรือแม้แต่หน้าที่อีกอย่างหนึ่งที่ก็โยมไม่ได้ ละทิ้งแม้ว่าจะมีเวลา น้อยหรือไม่มีเวลาที่จะ ได้มาไปมาหาสู่กันเลยหรือว่าไม่ได้มาแวะเยี่ยมเยียนก็ยังส่ง เป็น จำนวน เงินทองเป็นปัจจัย เข้าร่วมกองทุนของวัด ศรีรัตนารามโดยโอนผ่านบัญชีบ้างก็ โยมก็ได้ ติดต่อร่วมบุญได้หลายช่องทางซึ่งช่องทางหนึ่งก็คือการ โอนเข้าบัญชีของเงินวัดเป็นร่วมบุญในรายการต่างๆนะโยมนะ แต่บางคนก็ได้มองเห็นหลายส่วน อย่างเช่น ภัตตาหารกับพระสงฆ์ครูบาอาจารย์บางคนก็มาไม่ได้ก็ฝากเพื่อนกันมาหรือไม่ก็ มีโอกาสได้ น้อมนำมาถวายด้วยตนเองแต่ว่าก็อาจจะมีพวก ของสดของแห้งบ้าง ข้าวไข่หรือว่า ของ เรียกว่ากัปปิยภัณฑ์ต่างๆก็ จำนวนพอสมควรนะก็ เพียงพอต่อ พระสงฆ์ทั้งหมด4รูป ซึ่งก็ช่วงเมื่อสัก อาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วนะครูบาอาจารย์หรือว่า <coughs> ท่านก็ได้แวะมาเยี่ยมก็มีพระสงฆ์มากหน้าหลายตาอยู่ก็ 6-7 รูปนะแต่ตอนนี้ท่านก็ได้มาเยี่ยมแล้วก็ถือโอกาสเดินทางไป ที่ประเทศเยอรมันก็คือท่านพระอาจารย์แขกนะพระอาจารย์ วิสารแล้วก็ พระอาจารย์นิวนะหลวงพี่นิวก็ได้มา ฉลองศรัทธาญาติโยมแล้วก็อยู่ ร่วม สั่งสมสนทนาธรรมพบปะญาติโยมด้วยนะท่านก็ได้ลาเดินทางนั่นแหละโยมบุญทั้งหลายทั้งปวงที่ ได้ กระทำร่วมกันมา จนถึง ขอบารมีแห่งคุณพระรัตนตรัย ที่เราท่านทั้งหลายได้เคารพนับถือและศรัทธาเนี่ย จงมารวบรวมกันเป็นพลังบุญ เป็น เรียกว่าบุญญาฤทธิ์ บันดาลสิทธิ์บันดาล คำอธิษฐานที่ญาติโยมสาธุชนทุกท่านในเทศกาลวันคริสต์มาสนี้ก็ขอให้โยมทุกท่านได้ สมกับ แรงบุญแรงปรารถนา แล้วก็แรงศรัทธาที่ พวกเราท่านทั้งหลายได้มีความเคารพในพระรัตนตรัยนะมีโอกาสก็ได้เพิ่มเติมบุญบารมีทุกเมื่อเชื่อวันหรือว่าหาโอกาสที่จะให้ รางวัลกับชีวิตของตัวเองด้วยการสั่งสมบุญประจำวันบ้างหรือว่าก็ได้ติดตาม กิจกรรมของวัด ทำวัดเช้าทำวัดเย็นเจริญจิตภาวนาก็ได้ใช้ช่องทางนี้เป็นการสื่อสารกับญาติโยมในการ โยมที่พอมีเวลาก็มาติดตามแล้วก็น้อมจิตน้อมใจไปตาม เสียงหรือจะได้ นำ <coughs> ทำวัดสวดมนต์ได้นำ อารมณ์ในการปฏิบัติเจริญสติปัฏฐานสี่หรือว่าเจริญวิปัสสนากรรมฐานพอเป็นแนวทาง ที่เราจะ ตั้งเป็น หลักฐานในการดำเนินชีวิตในการทำกิจกรรมที่จะเป็นเสี้ยวหนึ่งของชีวิตให้โยมได้สั่งสมประจำวัน นะก็ขอให้บุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้นที่ ได้เอื้อนเอ่ยได้กล่าวอ้างในข้างต้นนี้ก็ ให้มารวบรวมกันเป็นเดชเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยให้ท่านทั้งหลาย ได้ถึงความสุขความเจริญก้าวหน้าความเจริญ รุ่งเรืองซื้อง่ายขายคล่องให้เงินไหลนองให้ทองไหลมากิจการงานค้าขายต่างๆนะโยมนะให้กลับมาเฟื่องฟูให้กลับมา มี ผู้คนลูกค้าได้มาอุดหนุนได้มาสนับสนุนแต่ว่า ก็ให้เราได้ทำหน้าที่ของ นักบริการที่ดีบริการที่ดีก็คือบริการด้วยหัวใจบริการด้วยหัวใจก็คือใส่ใจ ทุกคนที่เป็นลูกค้าที่มาใช้บริการอย่างร้านค้าอย่าง ร้านรวงต่างๆก็แล้วแต่ให้ดูแลเสมือนญาติให้มีความใส่ใจเสมือนพี่น้อง ให้มีความรักความเมตตาความเกื้อกูลนะปรารถนาแล้วก็เจตนาที่ จะให้เขามาใช้บริการได้มีความสุขได้ใช้ของที่มีคุณภาพ นั่นเลยโยมก็ให้ บุญ กุศลแล้วก็แรงอธิษฐานแล้วก็ น้อมเอาพรนี้ที่ ได้ปรารภได้กล่าวอ้างถึง จงถึงกับญาติโยมสาธุชนทุกท่านพี่น้องไทยใน UK ก็ดีหรือว่า พี่น้องลูกหลานไทยที่ อยู่ยังประเทศผืนแผ่นดินสัพพะทุกโศกโรคภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจัญไร จงห่างหายไปจาก พี่น้องชาวไทยศรัทธาญาติโยม ทุกคนทุกท่านนะขออนุโมทนานี่ก็ ขอ ได้ปรารภคำ อวยพรแทนคณะสงฆ์ ครูบาอาจารย์ที่ อยู่ยังวัดศรีรัตนารามแมนเชสเตอร์ ซึ่งถ้า ท่านใดผ่านไปผ่านมาก็แวะ ได้เยี่ยมเยียนหรือว่า มาทานกาแฟที่วัดนะ หรือว่าจะดูข้าวปลาอาหารก็ตาม ที่ พอจะ มีปฏิสันถารอย่างพอเพียงนะยังมีให้การต้อนรับ ศรัทธาพี่น้องญาติโยมอยู่เอาละวันนี้ก็ก่อนที่ จะได้ ปรารภเหตุว่าวันนี้ยังคิดอยู่ว่าจะ ได้ บรรยายธรรม ให้กับญาติโยมด้วยเรื่องอันใดดีก็เลยขึ้นต้นเป็นบทกลอน ว่า วันเปลี่ยนคนคนเปลี่ยนวัยคิดให้ซึ้ง วันวันหนึ่งได้อะไรใหม่มาเสริมเกิดเป็นคนควรสร้างค่ามาต่อเติม ลดหรือเพิ่มดีหรือชั่วถามตัวเอง เพราะนั้นหัวข้อในวันนี้ก็ได้ ให้หัวข้อตาม แนวสโลกธรรมว่าเราอยู่เกิดมาในชีวิตนี้ ไม่ควร ประมาทในชีวิต เพราะนั้น พุทธองค์ได้ทรง มอบหัวข้อธรรมตามหลักธรรมที่ จะไม่ให้เราตั้งอยู่ในความประมาทในเรื่องของอะไรบ้าง นะโดย อาตมาจะได้ ว่าเป็นช่วงของชีวิตก็แล้วกัน ช่วงของชีวิตเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือเราไม่ควรประมาท ในชีวิตว่า เราจะมีชีวิตที่ยืนยาว โยม เพราะว่าอย่างไรจึงไม่ควรประมาทว่าในชีวิตยืนยาวเพราะว่าชีวิตหนึ่ง ในยุคนี้หรือว่าในโลกปัจจุบันเนี่ย เราจะคิดว่าเรา กำหนดชะตากรรมชีวิตของตัวเองได้ว่าฉันจะอยู่สัก10 ปี20 ปี100 ปีหรือว่าเกิน100 ปีเนี่ย ก็ถือว่า เรายัง เหมือนกับ ตั้งไว้ด้วยความประมาทอยู่ว่าถ้าฉันไม่ถึง100 ปีเนาะฉันจะอายุ100 ปีเหมือนปู่ย่าตายายนะ ถ้าไม่งั้นฉันก็จะไม่ยอมมีอะไรฉันจะไม่ยอมมีอันเป็นไปว่างี้ แต่ว่าความจริงแล้วโยม เรื่องความประมาทของชีวิตว่าเราจะมีอายุยืนยาวนะมันอยู่ที่ เหตุอดีตแล้วก็เหตุปัจจุบันด้วย เหตุอดีต ที่จะทำให้คนมีชีวิตยืนยาวก็เข้าหลักเลยในการ ยึดถือคุณธรรมข้อแรกเลยถ้าเกิดว่า บุคคลใดหรือท่านใดที่ปรารถนา ให้ชีวิตเรายืนยาวเนี่ย ยืนยาวนานก็ จะต้องมีจิตใจที่ มีเมตตาต่อสรรพสัตว์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นะไม่เบียดเบียนไม่ ไปข่มเหงไม่ไปรังแกไม่รังแกกันด้วย ไม่เบียดเบียนกันด้วยอาวุธไม่เบียดเบียนกันด้วยคำพูดหรือวาจา วาจาเนี่ย ก็เปรียบประดัง ก็เปรียบเหมือนอาวุธเนี่ย เหมือนอาวุธดีๆเนี่ยเพราะว่าจะพูดให้ร้ายป้ายสีอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่จะพูดให้ คนจงเกลียดจงชังกันพูดให้คน เจ็บอกเจ็บใจพูดให้คนน้อยใจแค่เพียงคำพูดนี่โยม มัน บางทีมัน คมมันบาดลึกเข้าไปกรีดในหัวใจของใครบางคน หรือแม้แต่ บางครั้งโยม คนที่ เราอาจจะ เคยนั่นแหละโยมมีประสบการณ์บ้าง ที่พอเราพูดไปเมื่อมันนึกได้หนหลังโอ้เราได้พูดให้ ผู้มีพระคุณเราได้เสียใจนะ กลับไปนั่งคิดกลับไปตรึกตรองเมื่อ เราคิดได้แล้วก็ เราก็เห็นแหละ นะมองหน้าก็รู้เลยว่าโอ้ท่านมีใบหน้าที่เศร้าหมองไม่ยิ้มแย้มแจ่มใส หน้าทุกข์ เรียกว่า หน้าอมทุกข์นะหน้าตาก็เศร้าหมองจิตใจก็ไม่เบิกบานแล้ววันนั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย เอ๊ะทำไม ลูกฉันทายาทของฉันหรือญาติพี่น้องฉันถึงพูดกับฉันแบบนี้ทุกกายทุกใจกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยก็มี แม้แต่ที่สุดโยม ด้วยคำพูดที่เราไม่คิดว่ามันจะร้ายแรงมันจะเป็นอาวุธไปทิ่มแทงให้ใคร หรือว่าให้ ญาติให้เพื่อนให้พ้องให้พี่น้องเราบางคนได้ เกิดความ น้อยเนื้อต่ำใจถึงขนาดว่า ทำให้เขา คิดสั้นก็มีอยู่ เคยเป็นนะแล้วยิ่งยุคทุกวันนี้นะโอ้ต้องพูดอะไรต้องคอยมีสติควบคุมไว้อยู่เพราะว่าบางทีเราก็ อาจจะไม่รู้ว่า เขามีความรู้สึกที่เก็บ หรือว่า มีเรื่องราวความทรงจำที่เป็น ความทรงจำเกี่ยวกับการ ดูหมิ่นการเหยียดหยามการพูดดูแคลนกันเนี่ย นะบางที บางคนเนี่ย ไม่ใช่ว่า จะเหมือนเราบางอย่างเอ๊ะเราฟังไปแล้วก็ช่างมันเถอะเรามี ประสบการณ์เรื่องนี้แล้วเราผ่านมันมาได้แล้วไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นนะปล่อยวางได้แต่บางคนสำหรับบางคนเนี่ยโอ้ย เอาเป็นเอาตายอยู่นะ ก็ ถึงขนาดว่าเครียดถึงขนาดว่า กินไม่ได้นอนไม่หลับ หรือบางคนก็อาจจะตัดสินใจถึงขนาดว่าถ้ารุนแรงขึ้นมาเนี่ยคิดสั้นก็มีนะโยม มันก็เลยว่าโอ้เห็นโทษเห็นโทษไม่ใช่ว่าการทำร้ายคนอื่นการที่ จะไปเบียดเบียนทำให้ คนอื่นได้ สิ้นชีวิตหรือว่า ได้มีการบาดเจ็บล้มตายลงไปเนี่ยมันไม่ใช่แต่เพียงอาวุธอย่างเดียว คำพูดของเราเนี่ย ก็เป็นอาวุธชนิดที่ทำลายล้าง ยังไงทำลายล้างให้ อย่าว่าแต่ บุคคลหรือว่าเพื่อนพ้องเลยโยมแม้แต่คำพูดเนี่ย เกิดเผลอเลอเกิดหลุดล่วงไปโดยที่เรายังไม่ได้แก้ไขนะโยม มันก็อาจจะก่อปัญหาให้กับ คนทั้งโลกนี้ก็ได้ เพราะนั้น ความสำคัญโดยเฉพาะในภาวะของผู้นำเนี่ย โอ้ถ้าพูดคำพูดไปที่ทำให้ เกิดข้อขัดแย้งเกิดข้อพิพาทเกิดข้อเสียหายขึ้นมาเนี่ย มันก็มีผลกับ คนทั้งโลกเหมือนกัน ตัดสินใจ พูดอะไรไปบางอย่างสั่งคำสั่งอะไรไปบางอย่างที่มันเกิดผิดพลาดเนี่ย โดยที่ เราไม่ได้ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วน ไม่ได้คิดให้รอบคอบโยม ก็เป็นอันตรายเหมือนกันอันตรายไม่ใช่กับ บุคคลญาติมิตรบริวารเป็นถ้าเป็นผู้นำก็อันตรายกับ ที่ทำงานอันตรายกับ หน่วยงานอันตรายกับคนทั้งโลกด้วย เพราะฉะนั้นเพียงคำพูดนี่โอ้ย ฉะนั้น ได้จำ แล้วก็นึกถึงคำพูดของ ปราชญ์ท่านหนึ่งที่เป็นปราชญ์ของคนไทยเราก็คือ อาจารย์สุนทรภู่นะ ที่ท่านกล่าวไว้ว่าถึงบางพูดพูดดีเป็นศีรศักดิ์ มีคนรักลดถ้อยอร่อยจิต แม้พูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะถูกผิดเพราะคำพูด ลืมแล้วเดี๋ยว จะติดเพราะคำพูด ที่เปล่งออกมาอันนี้ขอตัวเองนะถ้าผิดต้องขออภัยครูบาอาจารย์นะแล้วก็ญาติโยมก็ประมาณนี้โยมนะ เพราะฉะนั้นคำพูด ที่ ไม่ควร ไปเบียดบังไม่ควรไปรังแก ผู้ใดใครผู้หนึ่ง โอ้เนาะก็เป็นอันตรายนะโยมนะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็น โทษทำให้เราถูกทำลายก็ได้ อ้าวที่เราตั้งไว้ว่าเราจะมี ชีวิตมีอายุที่ยืนยาว ก็จะไม่ถึงซะแล้ว ก็ทำให้เรายากลำบากเหมือนกัน ยกมาหนึ่งหัวข้อก็คือความไม่ประมาทในชีวิตนะเรื่องเหลืออยู่อีก ประมาณ4หัวข้อแต่ว่าเวลาก็ คลืบคลานลงไปโยม ก็คงจะได้เพียงหนึ่งหัวข้อนะในอีก4หัวข้อนั้นก็จะได้นำมา บอกกล่าวเล่าขานกับ พี่น้องสาธุชนทุกคนทุกท่านคนไทยในต่างแดน แล้วก็ขอ แจ้งกิจกรรมข่าวของ บุญวัดศรีในช่วงเทศกาล ปีใหม่นี้ก็เชิญชวนพี่น้อง ศรัทธาสาธุชนทุกท่าน นะได้มา นะร่วมบุญ แล้วก็ก่อนหน้านั้นโยมวันที่ 29 ถึงวันที่ 31 ก็เชิญชวนพี่น้องศรัทธาญาติโยม มาร่วม บุญปฏิบัติธรรมคอร์สวิปัสสนากรรมฐานนะวันนี้ก็ ประกาศไปหลายรอบ แต่ว่าก็ ยังดูซอมเสียงญาติอยู่ ส่วนหนึ่งโยมก็คงจะ ดูสถานการณ์ เพราะว่าได้ทราบข่าวกับโยม น้องโยมพี่ไทยใน UK ตอนนี้รู้สึกว่า ลูกหลานก็ติด เรียกว่า ได้รับ ติดโรคไอไวรัสตัวใหม่มา ก็ยังอยู่ในการเฝ้าระวังอยู่ หรือว่าหากมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนั้นก็จะแจ้งให้ได้โยมทราบ อาจจะปรับเปลี่ยนรูปแบบนะโยมนะ ปรับเปลี่ยนรูปแบบอย่างไร ซึ่งทุกวันนี้ก็ เราก็อาศัยทางช่องทางนี้นะโยมนะ ที่จะ นำพาญาติโยมได้ประพฤติปฏิบัติธรรมกัน ก็คืออาจจะเป็นกรรมฐานในเชิงปฏิบัติออนไลน์ก็คืออยู่ที่บ้านนะ ก็ขออนุโมทนาทุกคนทุกท่าน ขออนุโมทนานะ สุดท้ายนี้ก็ อนุโมทนาให้ พี่น้องศรัทธาได้โยมทุกคนได้มี ความสุขความเจริญก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรือง ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนาขออนุโมทนา